ได้ไปลองมาทานอยู่เอารถมาใส่เอาเลยเออ โอเคพี่น้องตอนนี้มาอิดเอาเบิ่งอะไรแต่งให้ลูกชายให้ลูกชายใหญ่ อันนี้คือกันชนตอนนี้มาอิดอยู่ที่ พี ซี วาย นครปฐม โอเคเป็นไงพี่น้องมาทานบ่ ไปไปดูอะไรแต่งที่อื่นต่อพี่ เอาเบิ่งกันพี่น้องว่าบ่าวอิดจะเอาอย่างแน่มื้อนี้
ไปทางนี้ไป
โอเค เป็นไงพี่น้องเอาสิบล้อมาเลยเออมาทานบ่ร้านอย่างใหญ่ เดี๋ยวบ่าวอีพาส้มพี่น้อง อันนี้คือห้องเก็บอะไรวะท่านห้องเก็บอะไรแต่งแถมแถม <laughs> อุ้ยไฟถ่ายพี่น้องอย่างเยอะ ไปอาจารย์ตั้มเอายังไง เอายัง
จังว่า
มีทุกอย่างคุณพี่น้อง สุดสุดจัด นี่รถเฮาเอาซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาซ้ำนี่สุดยอดเลย อืม นี่คือชุดหน้าอีซู เนี่ยว่าอีพาทั่ว มันเป็นความใฝ่ฝันของลูกผู้ชายเลยเนี่ยเออถ้าเขานี่นี่โอ้ยว่าจะว่าพี่น้อง ใครๆก็อยากเข้าแต่ว่าร้านอะไรแต่งนี่เหมือนเด็กหน่อยนะพี่น้องเหมือนเด็กหน่อยแบบเหมือนเด็กหน่อยเขาเขาร้านของเล่นนะพี่น้องเออเสียวเสียวเลย อันนี้ต้องจัดเลยเนี่ย หมื่นเอ็ดหมื่นเอ็ดประมาณหมื่นเอ็ดพี่น้อง ที่อยากได้ตอนนี้ก็คืออันนี้ก็อยากได้ สามพันสาม เอาสักบอลเนาะสามพันสาม โอ้โหเงาตาแตก โอ้สุดยอดพี่น้อง มีทุกรุ่นอะไรแต่ง อันนี้ข้างละ ข้างละสองพันสอง หรือสิแปลงประตูได้ป่ะเนาะ แปลงประตูเป็นจิกาด เดี๋ยวบ่าวอีพาไปเบิ่งพี่น้อง อะไรแต่งเยอะมาก ชุดพวกทุ่งลงทุ่งลมก็มีพี่น้อง เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชน <laughs> เงียบขนาดได้พี่น้องเฮามาใส่เสียงดังคือเฮาอยู่ข้างนอกบ่ได้เด้เนี่ย โอ้แอร์เย็นฉ่ำเลย โอ้พวกนี้ก็มีพี่น้องพวกพรมพวกอะไรพรมบุคอนโซล อันนี้คือชุดครอบล้อ ถังน้ำมันน้ำมัน โอ้ยางจนลายตาพี่น้องลายแหง อันนี้คือซีรีส์เจ็ดชุดแต่งซีรีส์เจ็ด อันนี้คือจิก้าสองพันสิบห้าวะพี่น้องแม่นวะ โอ้ลายตานะพี่น้อง รุ่นยางลายตารุ่นเนี่ย หกร้อยกว่าบาทน่าสนน่าสน อยากได้แต่นี่ได้อตอนเนี้ย เฮาบ่ทันมีแต่ได้เนี่ยเฮาเฮายังบ่ทันครบนะพี่น้อง โอเคเอาไว้ก่อน อันนี้คือชุดใบปัด อะไรแต่งอย่างเยอะไฟท้ายนี่มีทุกรุ่น วันนี้เรามาดูกรอบป้ายด้วย
ข้างล่างก็มี
โอ้ อันนี้มีไฟไหมพี่
อันนี้มีครับ
มีไฟ
ใช่
ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้แปดร้อยครับ แต่ตัวนี้ของหมดอยู่
อ๋อ ฮะ
ชุดนี้ของหมดอยู่
ของหมด
ใช่ ยังไม่เข้ามา
อันนี้ไฟสีเขียวอ่ะเอาตัวนี้ไว้
เออ
งามวะ
งามงามงาม
ตัวนี้พันสองมีไฟสีเขียวอ่ะ ตัวนี้ก็งาม ตัวนี้ก็งามเลย
เออตาม
เอาอันไหน
เอาตามใจผู้เจ้าของแล้ว
ไฟสีไหนนี่พี่ มีไฟสีน้ำเงิน
อ่า มีสี
ไฟสีสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินแล้วก็มีสีเขียวสีแดง
อ่ะ
สีขาวแล้วก็สีไอบู
โอเคเอาตัวนี้พี่
ตัวนี้
ติ๊กเกอร์ ใจมันรัก
อ่า ไอไอแผ่นนี้พี่อ่าแล้วก็ ไอข้างในนี่มีลายไหนบ้าง เอาลายนั้นก็ได้พี่ซากุระเลยพี่
ลายซากุระได้ครับ
อ่า เอาลายซากุระ คิ้วขอบประตูล่างพี่
คิ้วขอบประตูล่างจะตัว
อ่า
อะไรเยอะ
โอ้ อันนี้อันนี้ไอ้
แต่ลงแต่ลงเอาไป
เออเป็นเป็นผู้ร้ายผมมีปืนนี่ก็อันนั้นที่ไรเออเป็นผู้ร้ายเนี่ยเขาเป็นผู้ร้ายแล้วเขาต้องมีให้ครบ
<laughs> เออ เป็นพระเอกเหรอครับ
อ่า
เออมิชลิน
เอาตัวนี้เมื่อนำวะ
เอาที่เราไปใส่หน้ารถเลยไป
ฮะเอาตัวนี้ผมใส่หน้ารถด้วย
แม่น
<laughs> โอ้โห
คิ้วตรงขอบกระจกล่างใช่ไหม
ใช่พี่
ตัวนั้นของ ไม่ได้โชว์ไว้อะจะเป็นขอบตรงนั้นอ่ะ
เออนั่นแหละใช่พี่แล้วก็ใช่
อ๋อเอาหลายอย่างเลย
ฮะ
ส่วนนี้เลยพี่
โอเคครับ ตัวข้อ ไอ้คือไอ้มันมีอยู่แล้วนะพี่ผมต้องการแค่แค่ข้อแบบนี้เฉย
คอเหรอ
มีแบ่งไหมพี่
ถ้าแผ่นคอไม่มีแบ่งครับ
หรือต้องยกชุดอย่างเดียว
ใช่ยกชุดตรงนี้
ยกชุดแบบนั้นอ่ะ
ที่มันถอดได้ใช่
อ่า แปดร้อย
ใช่
โอเคพี่เอาชุดหนึ่ง
บนชุด
อ่า เอาตัวบนนะพี่เอาแบบที่มีลาย
ครับ
โอเค
เอาให้ครบเลยวันนี้
ครับ แล้วก็คอมนอนล้อพี่
ขอบนอนล้อ
ใช่ตัวยี่สิบเจ็ด มีแต่แบบนี้เลย
ใช่ ล้อแบบนี้
ยี่สิบเจ็ดหมดเลยวะเนี่ย ของผมเป็นสิบน็อตนะ
เอ่อ สิบน็อตสิบน็อตตัวละยี่สิบสองบาท
อ่า ยี่สิบสอง
อ่า
ไม่มีสีมีแต่แบบนี้
ใช่
เอาไว้
ถ้าสีก็จะเป็น
เอาเอา
เอายี่สิบตัว
ใช่
ครบหรือเปล่า
จากแล้ว
พ่อพ่อหรอวะ
โอ้โหเจ้าแล้ว
อันของเงินห้องพอใจวะ เออเงินห้องพอใจวะ
<laughs>
เป็นได้ไปลองมาทานอยู่เอารถมาใส่เอาเลยเออ <laughs> เอาวางไว้เลยพี่เดี๋ยวผมยกใส่เอง
เข้าอ่ะ
รอแล้วลูกชายของเรา นี่ยกใส่เลยพี่น้องใส่น็อตสี่ตัวแล่นเมื่อจึงไปประกอบอีก
ระวังมันหลุด
อ้าว
เป็นยังไง
โง่ที่มาตรงกัน
อ่า วิรุ่นน่ะ ตัวนี้ที่มันบ่ตรงนี่ตัวนี้ตัวเทิงนี่
ครับ ห้องน้ำเข้าได้เข้าได้ครับ
ทำไมไม่ตรงกันเยอะแท้
<laughs>
อืม ต้องงัดไปต้องงัด อู้คมขนาดเลย คมมาก
โอ้ยฝนยังตกอยู่
เออ
รถจอดอยู่โน่นขึ้นของมาได้หรอก
จัก
<laughs> เปียกหมดเรียบร้อย
จักใจเอาบ่ใจเอา
<laughs> โอ
เรียน้จากอุบลมานครปฐมเพื่อมาซื้อกันชนหน้า
เออใจมาก
เออ
<laughs> ได้บ่นี่ได้แล้วแม่นบ่
ฮะ
ได้อยู่แต่ว่ารูบน ที่อื่นไม่ซื้อ
ลงทุนมาจากอุบลเลย
เออ
เออ
เพื่อมาใส่โดยเฉพาะ
ลงทุนมาจากอุบลเพื่อมาใส่กันชนหน้าที่นครปฐม
<laughs> เจ็ด
จะต้องส่งค่าน้ำมันผมเลยเนี่ย ต้องส่งค่าน้ำมันผมเลยเนี่ย
<laughs> เจ็ดร้อยกิโล
เออ
เจ็ดร้อยกิโล
เพื่อมาซื้ออะไรกับเจ้าเลย
เออ เออเจ็ดร้อยกิโล โอ้ยฝนจะตกมัน
อ่ะเอามาเสกอะไรที่เหลือเดี๋ยวค่อยไปใส่ที่บ้านเรา เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเอาเสกก่อนวะ ตามบิน อันนี้ป้าย หลอกขาอ่อนโอเคหลอกขาอ่อน
ตอนนี้คือเราจะปั้นน้ำก่อน
ตัวนี้หนึ่งตัว
สติ๊กเกอร์
โอเค
อันนี้
โอ้
สติ๊กเกอร์
มีสติ๊กเกอร์ป่ะเนี่ย
ได้
ไม่มีสติ๊กเกอร์อย่างเดียวโอเคบินเลยบิน
ได้บินอีกบินหนึ่งผมให้พี่กับผม
บินแล้วผม
นี่บิน
โอเคครบ โอเค ครับผมขอบคุณครับ
โอเคเรียบร้อยครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
กลับอุบล
ไปกลับอุบลฮะ
<laughs>